วันนี้จุดตรวจใหญ่ครับเป็นจุดตรวจ ของจังหวัดครับ ร่วม บูรณาการกัน สองโรงพักครับโรงพักพระขาวกับบางบาน สิบกว่านายนะครับดูแล ตรวจสอบสอบถามเนาะผู้ใช้เส้นทาง แล้วก็ ให้เขามีความรู้สึกอุ่นใจ สุดอยู่ชนเนาะ เส้น บางบานพระขาว วัดศรี แยกศรีกุก แยกศรีกุก นะครับ บรรยากาศหลังเที่ยงคืนพี่น้องก็ พ่อค้าแม่ขาย ส่งสินค้าต่างๆนะครับ เส้น เสนาอยุธยา ช้าด้วยครับช้าด้วย <coughs> รถฟางครับฟางกลางคืนครับ หอมฟางเลย แล้วก็ปฏิสัมพันธ์สอบถามนะครับเนาะ ที่ก็ให้ความ อุ่นใจเขา ช้าด้วยครับช้าด้วยครับ ส่วนมากก็จะดู สภาพโชเฟอร์นะครับ ไม่อยากให้แบบ มีอาการไม่ ขับขี่ต้องอาการต้อง สมบูรณ์ปกติอะไรเงี้ย การใช้เส้นทางเดินทางต้องระมัดระวัง
เออ
เนาะ
มาใช้อยู่แล้ว มันเปิดใหม่ แล้วก็
ที่เสนามีคอนเสิร์ตครับ ร้านอาหารมีคอนเสิร์ตวง เล้าโลม วงเล้าโลม เออ ท่านใดพอคุ้นเคยพอรู้จักก็ ผมอาจจะไม่ค่อย คุ้นชื่อเนาะเล้าโลมวงเล้าโลม วัยรุ่นเขาก็ชอบนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่ำคืนนี้ทำงาน มีความสุข นะครับ พี่น้องอุ่นใจ โอเคนะครับนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ